ผมเนี่ยบรรยากาศนะครับผม มาดูบรรยากาศ หลังบ้านกันเหมือนเดิมนะครับ ท้องฟ้านะครับเมฆหมอกนะครับ ผมเมฆหมอกเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้ก็บรรยากาศเด็กหักเดินนะครับ ผมก็ไลฟ์สดทำคลิปสามนาทีสักหน่อยนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับผม มาดูบรรยากาศ หลังบ้านกันเหมือนเดิมนะครับ ท้องฟ้านะครับเมฆหมอกนะครับ ผมเมฆหมอกเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลัง ไม่รู้จะทำไงนะครับ ผม เหตุมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม เมื่อเช้านี้ก็ได้เห็ดตรงนี้แล้วครับ แต่ไม่ได้ลงเนาะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อืม อืม เมื่อวานนี้ก็ อยู่นู้นครับห้องเย็น ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเนี่ยมาชมหลังบ้านนะครับ หลังบ้านบรรยากาศ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อืม อืม เมื่อวานนี้ก็ อยู่นู้นครับห้องเย็นครับหลังบ้านเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกับน้องหล่อเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณตัวเองด้วยเนาะ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ทำคลิปสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้ก็ บรรยากาศเด็กหักเดินนะครับ ผมก็ไลฟ์สดทำคลิปสามนาทีสักหน่อยนะครับสองสามคลิปเนาะแต่ว่าน้องหล่อก็ไม่ได้ส่งสองวันแล้วเนาะ อากาศหลังบ้านครับผม ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกนะครับ เสียงนกร้องออกหากินครับนะครับ นกบินกินลูกตะขบแดงนะครับ ขอบคุณนะผมขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณตัวเองด้วยเนาะ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ทำคลิปสมเนี่ยบรรยากาศนะครับผม มาดูบรรยากาศ หลังบ้านกันเหมือนเดิมนะครับ ท้องฟ้านะครับเมฆหมอกนะครับ ผมเมฆหมอกเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผม ก็ทำคลิปส่งประมาณวันละ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผม ยังลื่นเริงเหมือนเดิมครับลื่นเริงเหมือนเดิมนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันเลยเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะกำลังใจไม่มีวันหมดนะครับผมทำเป็นก็ส่งกำลังใจกันนะครับผม กันตั้งแต่ นั้น แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าบ้านใครเนาะ <laughs> ครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อเนาะ <coughs> นี่นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรส่งคนนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอืม เมื่อวานนี้ก็ อยู่นู้นครับห้องเย็นสวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็บรรยากาศเด็กหัดเดินนะครับผมก็ไลฟ์สดทำคลิปสามนาทีสักหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ บรรยากาศเด็กหัดเดินนะครับผมก็ไลฟ์สดทำคลิปสามนาทีสักหน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอืม เมื่อวานนี้ก็ อยู่นู้นครับห้องเย็นนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังวันเลยเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมเนี่ยบรรยากาศนะครับผม มาดูบรรยากาศ หลังบ้านกันเหมือนเดิมนะครับท้องฟ้านะครับเมฆหมอกนะครับผมเมฆหมอกเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับของคุณ เอ ไอ วันละนิดละหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกสองสามคลิปเนาะแต่ว่าน้องหล่อก็ไม่ได้ส่งสองวันแล้วเนาะ <laughs> ผมเนี่ยบรรยากาศนะครับผม มาดูบรรยากาศ หลังบ้านกันเหมือนเดิมนะครับท้องฟ้านะครับเมฆหมอกนะครับผมเมฆหมอกเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับผม ยังลื่นเริงเหมือนเดิมครับลื่นเริงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับผม ยังลื่นเริงเหมือนเดิมครับลื่นเริงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังผมขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณตัวเองด้วยนะครับขอบคุณตัวเองด้วยเนาะ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม ทำคลิปซับหลังบ้านเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกับน้องหล่อเนาะ ขอบคุณมากครับเด็กกำลังหัดเดินนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ก็ต้องทำคลิปส่งคุณ เอ ไอ เนาะ ใหญ่นะก็เนี่ยนะครับทำ ทำที่เราทำได้นะครับ ผมทำที่เราทำได้เนาะ ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณคุณดีไอขอบคุณคุณเฟซบุ๊กนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ขอบคุณมากๆครับ ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะ <coughs> ที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผมวันนี้ก็ เป็นเด็กหัดเดินแล้วนะครับ ผมเด็กหัดเดินเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทั้งวันเลยเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะไม่รู้จะทำไงนะครับผม เหตุมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ได้เห็นตรงนี้แล้วครับ แต่ไม่ได้ลงเนาะไม่ได้ลงคลิปนะก็เนี่ยนะครับทำ ทำที่เราทำได้นะครับ ผมทำที่เราทำได้เนาะ ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณคุณดีไอขอบคุณคุณเฟซบุ๊กนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ขอบคุณมากๆครับ ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะครับเด็กกำลังหัดเดินนะครับ ผมก็ ขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ก็ต้องทำคลิปส่งคุณไอเนาะ <laughs> ผมขอบคุณมากครับผม ก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณตัวเองด้วยเนาะ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ทำคลิปสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้ก็ บรรยากาศเด็กหัดเดินนะครับ ผมก็ไลฟ์สดทำคลิปสามนาทีสักหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับผม ยังลื่นเริงเหมือนเดิมครับลื่นเริงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับผม ก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณตัวเองด้วยเนาะ นะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ทำคลิปซับหลังบ้านเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกับน้องหล่อเนาะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ขอบคุณมากๆครับ ก็ทักทายกันไปเนาะทักทายกันไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะครับเด็กกำลังหัดเดินนะครับ ผมก็ ขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ก็ต้องทำคลิปส่งคุณไอเนาะ <laughs> การหลังบ้านครับผม ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกนะครับ เสียงนกร้องออกหากินครับนะครับนกบินกินลูกตะขบแดงนะครับ ขอบคุณมากๆครับเด็กกำลังหัดเดินนะครับ ผม ก็ ขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผม ก็ต้องทำคลิปส่งคุณ เอ ไอ เนาะ <laughs> ครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อเนาะ <coughs> นี่นะครับ ผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรส่งคนนี้ครับหลังบ้านเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกับน้องหล่อเนาะ ขอบคุณมากไม่รู้จะทำไงนะครับ ผม เหตุมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม เมื่อเช้านี้ก็ได้เห็ดตรงนี้แล้วครับ แต่ไม่ได้ลงเนาะไม่ได้ลงคลิปของคุณ เอ ไอ วันละนิดละหน่อยนะครับ ผม <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการหลังบ้านครับผม ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกนะครับ เสียงนกร้องออกหากินครับนะครับนกบินกินลูกตะขบแดงนะครับ ขอบคุณน้ำมันวันเลยเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์